ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคะแนนนะครับ ที่มอบให้กับพ่อพลายสังคมนะครับ บัดนี้โครงการของเราก็ทำการยกเสาเอกเสาโทนะครับให้กับทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ความคืบหน้านะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ช่างก็ลุยงานกันเต็มที่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันเขาก็ หยุดเช่นกันนะครับผมเพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ แต่สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม สร้างบ้านให้กับพ่อพลายสังคมก็เรียนเชิญได้นะครับ ภายในช่องของเราเลยนะครับช่วงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ บ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปรอบเดียวเท่านั้นจนถึงเวลาหกโมงเย็นนะครับท่านใดสนใจก็แวะเวียนนะครับเข้ามา ทำบุญนะครับสร้างบ้านให้กับน้องกันได้ทาง YouTube นะครับผมช่อง Chang Surin นะครับผมภาษาอังกฤษกันได้เลยจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าบ้านของน้องไปถึงไหนกันแล้วนะครับ นี่เลยแหละครับผมเหล็กนะครับ ก็ยังเหลือนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับช่างก็ทำการออกหรือว่า ถักนะครับผม แบบนี้เขาจะเรียกว่าถักเพื่อความแข็งแรงนะครับ บ้านของพ่อพลายสังคมนะครับช่างก็ สามพันครับผมที่ลุยงานกันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนู่นเลยครับผมมองเห็นไหมครับนู่นแหละครับก็จะตั้งฉากแบบนู้นแหละครับ ทั้งหมดก็เจ็ดต้นเสาด้วยกันนะครับด้านนี้สำหรับบ้านพ่อพลายสังคมนะครับ เจ็ดต้นเสานั้นก็มีเสากลางด้วยนะครับเพื่อให้น้องได้ขัดได้ถูนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกๆท่านนะครับทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มอบให้กับน้องไม่ว่าจะเป็นดินนะครับ แล้วก็ต้นเสานะครับผมขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆคะแนนที่มอบให้กับพ่อพลายสังคมนะครับอีกไม่นานครับผมอีกไม่นานน้องก็จะได้มีบ้านอยู่เหมือนเชือกอื่นๆแล้วนะครับ อาจจะใช้เวลานะครับกันยาวนานนะครับผม ถ้าทุกท่านที่ติดตามผมตลอดก็จะรู้นะครับผมว่า หลังๆมาผมก็ไม่ว่างนะครับ เพราะว่าเป็นงานเร่งด่วนด้วยนะครับนี่เลยครับผมต้นนี้จะเป็นเสากลางนะครับ เพื่อให้น้องได้ขัดได้ถูตัวนะครับผม ฤดูกาลเดียวครับผมน้องก็ไม่ต้องตากแดดตากฝนกันอีกต่อไปนะครับ ช่างก็ลุยงานกันเต็มที่ครับผม เห็นไหมครับบ้านก็ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผม อย่างที่บอกเสมอนะครับคนไม่มีก็คือไม่มีนะครับผม ผมก็ ยินดีนะครับที่จะมาช่วยนะครับเพื่อให้น้องได้มีบ้านอยู่ นะครับด้านหน้าก็แม่ควานอยากเอาไว้สำหรับเก็บหญ้านะครับให้กับน้องนะครับ เพราะว่า ไม่มีร่มไม่มีอะไรให้ ไว้เก็บหญ้านะครับผมนี่ก็ด้านหน้านะครับ น้องก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับผมนะครับด้านหลังก็ นู่นนะครับสับเปลี่ยนกันไปนะครับเวลา ทำความสะอาดนะครับก็เอาน้องมาอยู่ด้านนอก ส่วนหน้าฝนก็อยู่ตรงนี้นะครับผม หลบแดดหลบฝนกันไปนะครับ ส่วนน้องก็อยู่ด้านในนู่นนะครับผมอยู่ในป่านะครับ อยู่ในป่ากันเลยนะครับ นี่แหละครับผมพาทุกท่านมาดูนะครับ ความคืบหน้านะครับว่าไปถึงไหนเป็นอย่างไรนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเหล็กนี้น่าจะไม่พอนะครับผมเพราะว่าน่าจะได้แค่ตัวบ้านนะครับ ผมก็จะเหลือด้านหน้า เดี๋ยวยังไงถ้าไม่พอเดี๋ยวจะสั่งมาอีกหนึ่งชุด เดี๋ยวจะบอกทุกท่านให้รับทราบกันแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยังทุกท่านขอบคุณไปยังทุกๆคะแนนนะครับผมขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่มอบให้กับน้องนะครับ ผมด้วยดีเสมอมานะครับ ทุกๆคะแนนทุกๆตะกร้าเราจัดทำให้เกิดประโยชน์แน่นอนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็สู้กันต่อไปครับผมกับโครงการนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ตลาดวายจริง ๆ นะครับผมบางวันก็หมดบางวันก็ไม่หมดนะครับพักหลังก็ไม่ค่อยหมดกันแล้วนะครับ แต่ก็สู้กันต่อไปครับผมเพื่อให้น้องได้มีบ้านอยู่นั่นเองครับผม